สวัสดีครับ PrePlay นะครับ วันนี้พีจะมาเล่นเกม ROV ในการปรับสูงสุดกับเจ้า Infinix Note สามสิบ VIP ครับ บอกเลยว่าตัวนี้คือแรงจัดประหลัดบอกครับ บอกเลยว่าในการปรับสูงสุด หกสิบ เฟรมที่พี่เล่นมาคือนิ่งจริงครับ วันนี้พี่จะเล่นให้ดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ แรมตัวนี้แรม สิบสอง จิกนะผมบวกเพิ่มอีก เก้า จิกรวมเป็น ยี่สิบเอ็ด จิกนะผมกับตัวแรมถือว่าโอเคมากครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมมีบายพาสด้วยนะ เวลาเราตั้งค่าผมเราสามารถชาร์จแบตให้มันไปอยู่ที่บอร์ดเราไม่ให้ผ่านแบตเตอรี่ก็ถือว่าโอเคมากนี่ครับนี่ครับในการปรับสูงสุดของผมภาพ เอช ดี ปรับได้คือคำว่าสูงมาก การแสดงผลปรับได้คือขั้นสูงสุดเลยนะครับ นี่บอกเลยว่าสูงสุดสบายๆครับ สนามรบครับ frame rate ปรับเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ได้นะครับ หรือว่า หกสิบ เฟรมนะครับ ไว้หน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ ถือว่าหน้าจอ AMOLED สีสันสวยงามมากเลยครับ หมวด soft light พีเปิดแล้วนะครับ นี่เปิดทุกอย่างให้เลยครับ ในการตั้งค่า ขอเข้าเกมเลยนะครับ ลำโพงเป็นลำโพงคู่นะครับผมจูนเสียงโดย เจ บี แอล นะครับ ถือว่าคุณภาพถือว่าโอเคแล้วแหละ นี่เดี๋ยวขอเข้าเกมเลย มันจะไม่เสียเวลานะครับ อาจจะเล่นไม่เก่งก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ อันนี้เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ห้า นะครับผมในการเล่นเกมครั้งนี้ ซี พี ยู ตัวนี้ผม Dimensity แปดศูนย์ห้าศูนย์ บอกเลยว่าจัดการทรัพยากรของเครื่องคือดีมาก เล่นได้อย่างโคตรลื่น ลำโพงตัวนี้คือลำโพงเสียงดีครับ ฟังชัดมาก
ผู้แอบอ้างมักพยายาม
พีเล่นเทลแล้วกัน
ยัดความจริง
นะครับ บอกเลยว่าในการกดในการทัชคือโคตรลื่น ลื่นจริง
ตามฉันมาแล้วพวกเจ้าจะปลอดภัย
ลื่นมากๆ พี่อ่ะใช้ ไอ ดี นึงลงแรงแบบแรงเยอะๆแล้ว ถือว่าลงแรงขนาดไหนก็สบายๆครับ อันนี้เป็น ไอ ดี สำรองพีเล่นเฉยๆ แต่ถ้า ไอ ดี หลักของพีก็มันจะยาวเนาะเกมอ่ะ แต่อันนี้แบบทดสอบให้ดูว่ามันเล่นแรงลงแรงได้สบายครับ แรงเยอะๆแรงหนักๆก็ลงได้สบายบอกเลยว่าหายห่วงครับ
รับสู่ อาร์ โอ วี Sign you to
ลื่นสบาย เห็นไหมเห็นไหมครับ feeling ครับ frame rate ของมันนิ่งมาก แบบโหมันดีมากเลยอ่ะ เห็นไหมครับ frame rate ตอนนี้หกสิบอยู่นะครับ
ไปด้วยกัน
เสียงลำโพงโคตรดังเลยอ่ะ เสียงลำโพงคือดังมาก คือมันเสียงดังฟังชัดเล่นเกมแบบครบจบแน่นอน เป็นสมาร์ทโฟนที่เล่นเกมดีมาก อันนี้พี่ขอชื่นชมเลยครับ ไม่ได้อวยนะครับ ซื้อมาใช้งานเอง
First blood. An enemy has been defeated.
ครับ โหเล่นดีมากเลยอ่ะ frame rate นิ่งมาก
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
นะครับ นิ่งจริงครับ frame rate อ่ะ
ฉันจะปล่อยแสงไว้ในความมืด
เกือบตายแล้วเรา
An enemy has been defeated.
นี่เรียบร้อยครับ ถือว่า
You have defeated an enemy.
ทัดดีมาก บอกเลยว่าทัดดีมาก นี่ครับ เวลาเข้าต้นไม้ใบหญ้าครับ มันจะตามเราเลยครับ เพราะว่าปรับได้สูงสุดของเกม อาร์ วี บอกเลยว่าเล่นได้อย่างดีมาก โห กราฟิกดีมาก โห เห็นไหมครับ เวลาเราไปน้ำครับ มันจะตามเรานี่แหละคือการปรับขั้นสูงสุดของเกม เฮ้ย รู้สึกว่าทัชหน้าจอ Infinix ทัชหน้าจอดีมาก
Triple kill.
ทัชดีมากอ่ะ ทัชดีจริง
Legendary.
นี่ครับ บอกเลยว่าลำโพงเสียงดี การทัชการกดถือว่าโอเคมาก บอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่เล่นเกม อาร์ วี คือสบายหายห่วงครับ ลื่นดีจริง อันนี้พี่ขอยืนยันว่ามันลื่นดีจริงครับ ในการเล่นเกม อาร์ วี หายห่วงครับ frame rate นิ่งมาก โห Dimensity แปดศูนย์ห้าศูนย์ จัดการดีมาก
You have defeated an enemy.
เฮ้ย มัน มัน มันนิ่งดีมากอ่ะ เดี๋ยวเรามาลอง บอกเลยว่ามันนิ่งมาก นิ่งดีจริงๆครับ ขอซื้อของกันนะครับผม บอกเลยว่าสบายๆครับเกม อาร์ วี ตัวนี้ มัวหาซื้อของอยู่
Team has destroyed a tower.
ทัดดีนะเวลากดสองนิ้วครับในการกดถือว่าทัดดีมากนั่นแหละ บอกเลยว่า ROV นี่หายห่วงครับ เสียงก็ลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับนี่
An ally has been
มาเรามาแก้มือมาอีกสี่วิสาม สอง หนึ่ง มามาแก้
Onslaught.
เราก็ ทดสอบเครื่องเป็นหลักครับไม่ได้เน้นแบบอะไรมากมายเนาะ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower. Prepare yourself. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Double kill.
นี่ครับ
Onslaught. Double kill. Your team has destroyed a tower. Your team
นิ่งมากอ่ะนิ่งมาก frame rate นิ่งมาก
Dominating. Double kill.
นี่ครับบอกเลยว่า frame rate โคตรนิ่ง โห หกสิบตลอดเลยตอนนี้
Quad kill.
โหดีมาก
Mega kill. Your team has destroyed a tower.
โห frame rate ดีมาก
Mega kill.
บอกเลยว่า frame rate ดีมากครับเล่นไปประมาณสัก ไม่เกินแปดนาทีแล้วกันครับแบตลดไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ้ยแบตอึดดีนะ นี่ครับพี่ยิงให้ดูว่าความร้อนเท่าไหร่ โอ้ความร้อนครับผม สามสิบเจ็ดจุดเก้า ก็ถือว่าปกติครับผมกับการเล่นเกมปรับสุดของ ROV นะบางเครื่องก็สิบเกือบสี่สิบ นี่ครับ ก็เล่นเกม ROV ก็ถือว่า ลื่นไหลดีครับในการกดในการ touch frame rate นิ่งมากครับผม ห้าสิบเก้าถึงหกสิบเอ็ด ไม่เกินจริงครับบอกเลยว่า frame rate คือนิ่งจริงกับเกม ROV ปรับได้สูงสุดได้ขนาดนี้บอกเลยว่าหายห่วงครับใครซื้อไปเล่นเกม ROV บอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มมาก คุ้มจริงๆครับเล่น ROV ได้สบายๆเลย สู้ราคาหมื่น up ได้สบายๆเลยครับ frame rate คือนิ่งจริงครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ